สวัสดีครับ ชาวน้ำลายซิ่งนะครับผมวันนี้จะมา โมชามกันนะครับผมคลิก 125i นะครับ ปกติเดิมๆมันวิ่งอยู่105 110หมอบก็119 120ว่ากันไปนะครับ เราจะมา ทำให้มันวิ่งสัก120นั่งขับ ตามลม120 119 122ประมาณนี้ ถ้าหมอบก็ประมาณ130 135แล้วแต่สภาพรถ แรกๆเลยนะครับผม ขูดร่องเม็ด ของเดิมมันจะมีนูนๆนิดนึง ตรงเนี้ย เราก็ขูดมันออกนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องยุ่งนะ เราขูดเฉพาะตรงที่มันนูนๆออกอันนี้ขูดมาแล้ว ถ้าใครถอดของเดิมมาเราจะรู้ว่ามันนูนๆมันจะเป็นยังไงนะครับใช้เนี่ยขูดคัตเตอร์เนี่ยครับกรรไกรก็ได้ครับผมแล้วเอากระดาษทรายขัดเบาๆตรงนี้ห้ามยุ่งนะ เนี่ยยุ่งเฉพาะตรงนูนๆนี้ก็พอ เรียบร้อย แล้วทีนี้ก็มา ชามใบพัด ชามใบพัด ก็ ปาดบูทนะครับผม ตรงนี้1 มม. สูตรใครสูตรมันนะครับไอ้ตรงนี้เป็นน้ำลายนะครับอย่าไปยึดติด 1.5 1.2 1.3 1.4 1 เท่าไหร่ก็ช่างนี่คือน้ำลายของเรา แต่อันนี้ 1.0 จะให้ลงกลึงปาดก็ได้นะครับ60 บาทแต่ว่าของผม ใส่กับแกนเลยเนี่ยใส่อย่างเงี้ย ใส่รวงนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ติดเครื่องคัตเตอร์กรีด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 เสร็จ นี่คือหลักการง่ายๆองศาเดิมนะครับ องศาเดิม ผมแนะนำให้เพื่อนๆทำองศาเดิมครับแต่ใบนี้ทำองศามาแล้ว ชามเม็ดครับผม ชามเม็ด ชามเม็ดนี่ปาดออกนะครับเนี่ยปาดตรงเนี้ย2 มม.ครับผมชามใบพัด1 มม.รวมกันแล้วเป็น3 มม.ครับพื้นที่หายไป3 มม.ล้อลอยจะอยู่ที่ประมาณ139 142ลงพื้นก็130บวกนะครับทำหมอบอะหมอบกันคอเคล็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับผมบางคนบอกปาดเท่าไหร่อย่างเงี้ย 1.7 อันนี้ 1.7 น้ำลายนะครับได้หมดครับผม แต่ถ้าปาดเยอะตรงนี้มันจะเป็นบูทใหญ่นะ เนี่ยกำลังสวยครับ1 มม.ตรงนี้ก็2 มม. 2.2 ก็ได้ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับหลักการมันก็จะชนกันสายพานก็จะสูงขึ้น ปลายไหลขึ้นประมาณนั้นองศาผมยังไม่ชวนให้ทำนะครับตอนนี้ยังเป็นองศาเดิมอยู่สำหรับ เพื่อนที่อยากลองทำเล่นๆนะครับ จะทำเองก็ได้หรือว่าจะให้ลงกลึงปาดก็ได้นะครับปาดตรงนี้ 2.2 1.0 อ่ะแค่นี้พอครับจบ60 บาท60 บาท120เอาไปให้ลงกลึงปาด ลองเม็ดคัตเตอร์แถวบ้านขูด ทำเอง จบครับ120แน่นอน สวัสดีครับ ครั้งต่อไปจะมาสอน ปรับองศากันง่ายๆ